ครับต้องขอบคุณทุกท่าน ซึ่งเป็นผู้แทนองค์กรพุทธวันนี้ผมเข้ามารับเรื่องราวรับรู้การคัดค้าน ของคณะผู้แทนองค์กรพุทธคัดค้านร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมกฎหมายครอบครัวมรดก ซึ่งเป็นการเสนอโดยสสจากพรรคประชาชาติคัดค้านให้ยกเลิกไม่ให้นำเข้าสู่สภาเป็นสิทธิ ของพี่น้องชาวพุทธจะทำได้ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้รัฐบาล ควรคิดเอาไปทบทวนไปปรับปรุงดู โดย คณะผู้แทนองค์กรพุทธเนี่ยนำโดยท่านผอ.ประพันธ์และพี่น้องทั้งหมดที่มาหลายรอบแล้วไม่ใช่รอบเดียวนะครับ
มีหลายเรื่องครับหลายเรื่อง
ก็มาใช้ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ของรัฐบาลเนี่ยของสำนักนายกเนี่ย เป็นที่ ยื่นคัดค้านซึ่งเป็นการชอบด้วยกฎหมาย ของผู้มีสิทธิ์ ซึ่งเราชาวพุทธ 95% ของประเทศ ไม่ได้รับความเป็นธรรม เป็นสิทธิอันชอบธรรมที่จะคัดค้านท่านผอ.ประพันธ์ต่อท่านเพื่อนๆผมเนี่ยอยู่ก็น่าเรื่องเห็นใจ ผมก็เห็นว่าเป็นเรื่องที่ท่านทำได้และเสนอไปยังนายกรัฐมนตรีซึ่งท่านดูอยู่คงจะต้องพิจารณา ตลอดถึงครม.ทุกท่านด้วย ว่าเรื่องนี้ควร จะทบทวน บทบาท เพราะการร่างกฎหมายแล้วชาวพุทธไม่ได้มีส่วนรู้เห็นด้วยและมันไปใช้สิทธิบังคับ ผู้เห็นอย่างที่ท่านหลายท่านพูดออกมาแล้วมันเป็นเรื่องจริงในสังคมนี้เพราะนั้นก็ผมเห็นด้วยก็มารับเรื่องไป ที่จะนำเสนอต่อไปทั้งครม.ทั้ง สื่อมวลชน ทุกท่านโปรดเข้าใจว่านี่คือสิทธิของชาวพุทธได้แสดงออกแล้วไม่เห็นด้วยก็ขอบคุณทุกท่านขอบคุณท่านประพันธ์เดินต่อไปครับไปด้วยครับ
วันนี้นะครับพวกเรานะครับทีมงานองค์กรปกป้องพระพุทธศาสนาเพื่อสันติภาพนะครับอปพสและภาคีเครือข่ายภาคคนจากทั่วประเทศนะครับ เราก็มาทำหน้าที่อย่างสุดความสามารถกันแล้วนะครับก็ต้องก่อนอื่นต้องขอชื่นชมนะครับทุกคนเลยนะครับที่อุตส่าห์เสียสละเวลา แรงกายแรงใจความกล้าหาญนะครับแล้วก็ความรู้ต่างๆครับมาช่วยกัน นะครับในการทำหน้าที่ปกป้องชาติไทยในการทำหน้าที่ปกป้องเผ่าพันธุ์คนไทยพุทธในการทำหน้าที่ปกป้องพระพุทธศาสนา ในการทำหน้าที่ปกป้องสถาบันกษัตริย์ไทยนะครับและปกป้องความมั่นคงของประเทศไทยด้วยนะครับทุกคนมาด้วย ความตั้งใจจริงนะครับไม่ได้มีผลประโยชน์ทับซ้อนไม่มีอะไรเลยนะฮะทำเพื่อชาติบ้านเมืองอย่างที่แท้จริงนะครับเพราะฉะนั้นต้องขอขอบคุณทุกคนเลยนะฮะที่มาในวันนี้นะครับสุดท้ายขอขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่รับชมนะฮะอยากจะ กันนะครับ พวกเราต้องช่วยกันนะครับสามัคคีกันนะครับจับมือกันไว้แล้วไปด้วยกันครับแล้วก็ช่วยกันนะครับคนละ ใครสะดวกอะไรก็ช่วยกันนะครับเพื่อให้เผ่าพันธุ์ของเรา ชาติไทยของเรามั่นคงนะครับเสถียรนะครับไม่ถูกทำลาย แล้วก็เผ่าพันธุ์คนไทยพุทธนะครับไม่ถูกทำลาย นะครับให้ปู่ย่าตายายเรานะครับไม่ มาว่าพวกเรารุ่นนี้เป็นลูกหลานจันไรนะครับทุกคนคงไม่อยากหน้าแบบนั้นใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นนี่คือโอกาสที่เราจะมาทำงานในการปกป้องชาติบ้านเมืองนะครับ ที่เป็นวันประวัติศาสตร์ของประเทศนะครับ แล้วหลังจากวันนี้นะครับเราก็จะติดตามต่อนะครับ อย่างไม่กระพริบนะฮะไม่ว่าผลของสสวนะฮะจะมีการคืบหน้าอย่างไรนะครับทางอปสเองก็จะ พยายามเอาข้อมูลต่างส่งไปให้ถึงที่สุดนะครับเพื่อก่อนที่เขาจะพิจารณาลงคะแนนโหวตนะครับ แล้วนอกจากนั้น ในเรื่องของทางนายกเองนะครับเราก็ทำหน้าที่ยื่นอย่างเป็นทางการให้ท่านไปแล้วนะครับสุดท้ายเดี๋ยวก็ต้องตามกันต่อนะครับ แล้วก็ในส่วนของเรื่องใหม่ที่เข้ามาแล้วนะครับก็คือพรรคประชาชาติได้ยื่นเอกสารเรื่องกฎหมายหมิ่นศาสนามาแล้วนะครับซึ่งตอนนี้มีการทำประชามติไว้อยู่ที่เว็บไซต์ของรัฐสภานะครับตั้งแต่วันที่1มีนาจนถึงวันที่30มีนานะฮะเพราะฉะนั้นนี่ก็อีกเรื่องหนึ่งที่น่ากลัวเหมือนกันนะครับน่ากลัวไม่น้อยหน้ากฎหมายอิสลามว่าด้วยครอบครัวมรดกเลยนะครับเพราะฉะนั้น เดี๋ยวทางทีมงานเราก็จะพยายามเอาข้อมูลต่างๆนี้มาให้ท่านเห็นว่ามันมีเป็นภัยร้ายแรงยังไงต่อคน ไทยพุทธและคนพุทธศาสนา นะครับมีกฎหมายมีศาสนาหลายประเทศนะครับในโลกมุสลิมเนี่ยสามารถที่จะ บังคับนะครับจับคนที่ไม่นับถืออิสลามเนี่ย ตัดคอได้ นะครับถูกปาหินจนตายก็มีนะครับแล้วก็มีอีกหลายๆอย่างเลยนะครับ ถ้าไม่ทำตามกฎหมายอิสลามนะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ถือว่าเป็นภัยร้ายแรงครับแม้มันจะเพิ่งเริ่มเข้ามาพยายามเข้ามาแต่ถ้าเกิดเราปล่อยให้เขาเข้ามายึดพื้นที่กฎหมายตรงนี้ใช้ในประเทศไทยได้สำเร็จภัยร้ายแรงจะตามมาอีกมากมาย